สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะมาลองนับรหัสนะครับ pcx หนึ่งหกศูนย์ นะครับ แบบบ้านๆนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านนะครับ ยังไม่เข้าใจในการนับนะครับ ว่ามันเกิด รหัสอะไรแล้วมันขึ้นรหัสอะไรนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ เพราะว่ารหัสเซ็นเซอร์เดี๋ยวผมจะมีให้ท้ายคลิปนะครับใครสนใจก็เข้าไปก๊อป หน้าจอไปแล้วกันนะครับ ตัว pcx หนึ่งหกศูนย์ นะครับ มันจะมีปลั๊กแดง แบบนี้นะครับ แต่หน้าตามันไม่เหมือนตัวเก่านะ มันจะมี สายไฟสี่เส้นเหมือนกันนะครับ แต่มันเป็นรูเล็กนะครับ เราก็ใช้เป็นลวดนะครับ หรือสายไฟก็ได้ อันนี้เป็นใช้เป็นลวดนะครับ เอาถอดปลั๊กแดงออกนะครับ แล้วก็หงาย ตัวล็อกนะครับขึ้นบนเสียบคู่บนนะครับ หงายคู่บนนะครับ นี่แล้วเสียบไว้อย่างนี้เลยนะ แล้วก็เปิดกุญแจขึ้นมา ไปดูทางดู ดูร้านนู้นก็ได้วะ นะครับ เสียบไว้เลยนะครับ แล้วก็เปิดนับดูนะครับ ถ้ายาวคือนับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้ติดสองรหัสนะครับ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่นะครับ แล้วก็นับยาวนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม นะครับ วิธีนับแบบนี้เลยนะครับ ถ้า อ่าผมเห็นหลายๆท่านนะครับ ทักมาถามผมนะครับว่ารถไฟโชว์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าขึ้นรหัสอะไร เราสามารถเช็คแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีนับรหัสนะครับ อ่าอีกรอบนึงนะครับ วิธีนับง่ายๆ ถ้ายาวนะครับ ติดยาวคือนับหนึ่งนับสองนะครับ แล้วถ้าเร็วก็นับ นับใหม่นะครับ อันนี้ติดสองสามกับสองเก้านะครับ สองเก้าก็รอบเดินเบาสองสามน่าจะเป็นพวกเซ็นเซอร์นะครับปลั๊กเซ็นเซอร์อะไรหลวมนะครับ ระบบไฟไม่สมบูรณ์นะครับ ถามว่าตัวสองเก้าลบ หายไหมหายนะครับ ถ้าเราแก้ปลั๊กแล้วนะครับ แต่ถ้าสองสามนะครับ ต้องดูปลั๊กนะครับ ว่ามันเสียบแน่นหรือเปล่าอะไรพวกนี้ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูอีกทีนึงครับ ว่าเวลาเราเช็คเราลบแล้วมันจะหายไหมนะครับ คือวิธีนับแบบนี้นะครับ ถ้าใครทักถามว่าไฟโชว์แล้วผมต้องเช็คยังไงนะครับทำตามได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับ หรือเป็นพวกเวฟรุ่นเก่าๆนะครับ ก็ใช้ ดูคลิปเก่าๆแล้วกันนะครับหงายปุ่มขึ้นนะครับ อยู่ซ้ายมือบนล่างนะครับ แต่อันนี้อยู่ หงายปุ่มขึ้นนะครับ ซ้ายขวานะครับ วิธีเช็คง่ายๆแบบนี้เลย อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนนะครับ ว่าไอตัวสองสามอ่ะมันเป็นตรงจุดไหนนะครับเดี๋ยวผมแก้แล้วผมจะ ถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับ pcx หนึ่งศูนย์โอเค
Two thousand years later.
นั่นแหละปลั๊กกันมา เราทำการแก้แล้วนะครับเราลองลบนะครับว่าจะหายหรือเปล่าอานายดึงเปิดกุญแจ เปิดกุญแจก่อน เปิดกุญแจตำแหน่งออนนะครับ อ่ารอไฟติดรอไฟติดอ่าแล้วก็ดึงออกเสียบเข้าทางเดียวเสียบปั๊บ ไปในห้าวินะครับ อ่ามาดูก่อนว่าสำเร็จไหม สองสามสี่ห้า สำเร็จนะ ไอ้เสียบไปก่อน อ่าใครปิดกุญแจ อันนี้คือวิธีลบนะครับอ่าดึงออกเลย เรามาดูกันครับว่าหายไหม ไม่ต้องเสียบนะ ไม่หาย ไม่หายต้องแก้รหัสสองสามนะครับ ก็เดี๋ยว ลองแก้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าสองสามคืออะไร